นี่คือ part สามของเรานะคะ คืออะไรอ้วน
โอ้เขาฝากซื้อค่ะ นี่จ่ายยาให้ จ่ายยาให้เงินมา 40
จริงเหรอ
เออ
แอลใส่มันทีนึงนี้ ใส่มันนี้
เฮ้ยชีสของลูกเออเนี่ย อร่อย ก็เมื่อวานที่มึงกินไง
นอกจากความน่าเกลียดของผู้หญิงคนนี้แล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีอะไรดีเลยค่ะชีวิตเขา
อุ้ย
อ๋อบีบีค่ะบี
อุ้ย อุ้ยบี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 เท่าไหร่หรออุ้ยบีบีของจริงบีบีจริง
บีบี
กู
นึกว่าของไอแอล
เที่ยนี่แหละไปไกลๆเลย
บีบีค่ะอุ้ย
อุ้ย
ขอโทษเลยค่ะ ขอโทษเลยค่ะ
อย่าถ่ายดิ
อุ้ย
อุ้ย
อาย
อุ้ย
พังวะ
บีนี่เนี่ย
มันมันไม่พังมันอึด
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
จริงเหรอ
แอลมันทำบีบีเกตหล่นไม่ได้ฟ้องนะคะพูดจริงๆหน้ามัน
สนับสนุนโดยกอบกอบ
กรอบกรอบ เล
หน้ามันก็กรอบ
ปาร์ตี้
อะไรนี่
ฮัลโหล
อะไรนี่
อะไร
หน้ามันไม่สลดเลยค่ะเพราะหน้ามันอ่ะมันเป็นคนทำของคนอื่น
อะไร อะไร
หล่นแล้วมันก็ไม่ขอโทษมัน
มันเหี้ย
จบปะ
เหี้ย
ใช้ ขนมปี
นี่ขนม
โบ
เอาไปแดกนี่โอริโอด้วยเหี้ยโคตร
ขนม
กี่บาท
ถูก
ปี๊บค่ะ
ไหนกี่บาทกี่บาท
ถูกมากค่ะที่นี่
ถูกเดี๋ยวถูก
ร้อยห้าสิบบาทถูกไหม
โอ้ยถูกเหี้ยอะไร ถูกปะล่ะ
ถูกถูกค่ะ
ค่ะ เราจะพักไว้ติ
เดี๋ยวเราจะมาพูดกันใหม่สักครู่ค่ะ
เรามาพูดกันใหม่สักครู่เดียว นี่อ๋อไม่รู้ไปไหนอะหาหา
หาไหนไหนไหน
อ๋อ ไหน
แอลใช้ประจำค่ะ
ผิวไม่เรียบผิวไม่เรียบ
แอลแอลไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอคะ ของคุณตีสิง
ไอ้เอาอันไหนใช้ดี
แอลอันไหนใช้ดีขรุขระหรือเรียบเนียนหรือกลิ่นสตรอเบอรี่
เฮ้ยพี่ตาข้างมองไม่เห็นเลยอ่ะ
แอลมีคนอยู่ข้างในเปล่า
บอกแล้วนะ นี่นะคะ
นินทาดีกว่า
อีโบนะ คิดว่าสวยตอแหลก็ตอแหล
พูดดังๆ
อีโบนคิดว่าสวยตอแหลก็ตอแหล อีอ้วนเหมือน
เอ็มวี
อึ่งอ่างคางคกผู้ทัชี
เอมวี
จะบอกว่าที่แอลพูดมา เมียมันหมดค่ะ เมียมัน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เมียมันค่ะมันแล้วค่ะ
ไม่ใช่ ไปให้มันพูดเถอะกูพูดเออนั่นแหละ
ค่ะนี่คือบรรยากาศภายในกองทัพไทยนะคะ
กองทัพบก
กองทัพบกค่ะ กองทัพบกโอเคค่ะพูดผิดค่ะ นี่ไปไหนคะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะ
ออกกำลังจะกลับสำนักงานค่ะ
อ๋ ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับคุณแอลคะ
อ๋อแอลเหรอคะปากห้อยคิ้วมันหล่อมากตัวมันก็ดำค่ะโหมันปากห้อยปากมันเวลาห้อยมัน
นี่นี่นี่
ทำไมคุณชอบทำลายร่างกายคะ
นินดารวมอะไรอ้วน
เฉ
จริงอ่ะใจเจวีคังคกแล้วทำไมแล้วทำไม
ย อีปากห้อยโอ้กู
อะไรพูดอะไร
หัวคางหัวหัวที่ฉันสามารถเข้าไปในปากมันได้ค่ะ
อะไรอะไร แหละแหละแหละหรอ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 
ปากมันห้อยค่ะ
แอลกินตับดิโบที่นี่
ไอ้นี่เสียงแล้วกูเห็นแล้วก็ระเบิดมา
หานี่ตับ
พันตับดิโหโหโห
หาตับหาดิหาดิหาดิ
โหดิ
คนอยู่เยอะไม่เอา
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่เดี๋ยวไม่เอา
ไม่เอา แล้วเดี๋ยวให้ความสุขดีออกรายการแล้ว
ไม่เอา
ปล่อยคุณผู้ชมทางบ้านอยากดูเนี่ยเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก ติดตามอะไร
เออขอไปอันหนึ่ง
ค่ะ
คลิปที่แล้วอาจแต่ก็ลงไป
ใช่เพราะว่า นะ
ติดเลทติดเลท
ติดเลทนิดนึง
เรียนบ่งเรียนแบบ
เรียนโมเรียนแบบคนเรียนแบบมันเยอะค่ะก๊อปปี้อะไรอย่างงี้
ไม่ได้วงไม่ได้ว่าหรอกนะ
ใช่
แต่คิดเองบ้างก็ดี
เฟิร์นบอกดิเฟิร์นบอกดิคิดเองบ้างก็ดีเฟิร์นพูดดิ
เออ โอ้ยไม่กล้าเหรอคะหรือว่าอะไรอ่ะพูดสิคะเร็วเป็นความคิดของคุณนะคะ
น่าเฮียจะถ่ายทำไมเนี่ย
เอาด่าตัวเองค่ะหน้าเหี้ยค่ะ
อ๋อไม่ได้อ้วนอ่ะ
คนเรา เหี้ย
โอ้ยป้าไม่เคยหวั่น
ไม่เคยหวานค่ะหน้าตาเหี้ยขนาดไหนกูถ่ายหมดค่ะ
เดี๋ยวไปเจอคลิป สามจุดหนึ่ง เราทำอะไรกันคะ
ต่อไปนะคะคลิปสาม part สามจุดหนึ่งเราจะไป เล่น เอ็ม วี
เพลงอะไรต้องติดตามดูเอง
ติดตามดูเอง
รับไม่ได้
อะไร
อะไรรับไม่ได้
อะไร มีที่ไหน
จะอย่าพึ่งยังไม่จบค่ะ
นี่เพลงเรามี featuring ด้วย เดี๋ยวให้ผม featuring เพราะหุ่นใกล้เคียง
นะคะ
โอเคค่ะ เจอกัน
อย่าพึ่งค่ะหยุดค่ะอย่าพึ่งค่ะ
อ่ะค่ะค่ะ
เผอิญว่าขอฝากไว้อย่าลืมนะคะคนที่ชอบเลียนแบบคนที่
ดูคนข้างหลังว่า
โอเค
ชอบทำตามอย่าค่ะเพราะมันไม่เท่า
เออ
นะคะ
อะไรไม่เท่า
ก็ ความหน้าด้านอะไร
รู้ใครก็ทำได้แต่แบบทำก่อน
ใช่ ทำก่อนเราก็ไม่ได้ว่าหรอกค่ะแต่บางทีทำแล้วมันไม่ work ก็อย่าทำค่ะ
อ๋อโอเค
อะไรแป๊กอะไรเนี่ยหน้าวงหน้าเวิร์
หน้า work ไม่เอานะคะแบบฟันยื่นออกมาจะเฉาะกล้องอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
หน้าเอิด
อ๋อ โอเคค่ะ
จริงๆ
อะไรตัดหน้ามาด้วยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
จบยัง
ตัดหน้ามา
ตัดหน้ามาค่ะไม่รู้ตัวอะไรเข้าสิงนี่
เหรอไม่มีเพื่อนถ่ายด้วยอ่ะ
เหรอ
อ้วนๆอ่ะ
ไม่เกี่ยวแล้วค่ะขอโทษด้วย
คุยกับกูอ่ะคุยกับกูอ่ะ
ไม่ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
เหรอ
จบยังคะเดี๋ยวไปเจอกันสามจุดหนึ่งบ๊ายบาย
จบแล้วค่ะ บ๊ายบายเจอกันค่ะ